ทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่ากฎหมายสำคัญมากแค่ไหน แล้วอยากรู้ไหมคะ ว่ากฎหมายมันเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตเราตั้งแต่เมื่อไหร่ และจะจบไปตอนไหน ถ้าอยากรู้กลุ่มการเกิดการตายจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจกับกฎหมายมากขึ้นค่ะ
ตุย
โดยเราจะเริ่มจากหลักการเกิดค่ะ การเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของสภาพบุคคล และจุดเริ่มต้นที่กฎหมายเข้ามามีบทบาท เมื่อมีเด็กเกิดมาในครอบครัว ไม่ว่าเด็กจะเป็นสัญชาติใดก็ตาม นายทะเบียนมีหน้าที่ต้องรีบแจ้งเกิดของทุกคน โดยสามารถจำแนกสถานที่เกิดของเด็กเป็น2ประเภท ได้แก่ 1. อาคารหรือบ้าน ซึ่งมีเลขที่ หญิงตั้งครรภ์ได้คลอดลูกในบ้าน ผู้มีหน้าที่แจ้งเกิดคือเจ้าบ้าน หรือตามกฎหมายก็คือหัวหน้าครอบครัว อาจอยู่ในฐานะของเจ้าของบ้าน หรือหากเช่าบ้านคนอื่น ก็คือฐานะผู้เช่า ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. บิดามารดา หรือเจ้าบ้านแจ้งเกิดต่อกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน ในฐานะนายทะเบียนประจำหมู่บ้านที่เด็กเกิดค่ะ ต่อมาเมื่อแจ้งการเกิดต่อกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน จะมีหลักฐานรีบแจ้งการเกิดนั่นก็คือทร1ตอนหน้าให้ค่ะ ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้เป็นกรณีเกิดในบ้านเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นแล้วจึงนำทร1ตอนหน้าไปแจ้งการเกิดต่อนายทะเบียนอำเภอ ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการออกสูติบัตรให้ค่ะ ซึ่งนายทะเบียนท้องที่ที่เกิดก็ยังแยกออกเป็น2แบบอีกนะคะ คือเขตเทศบาลและก็เขตนอกเทศบาลค่ะ และหัวข้อที่ 2 การเกิดนอกบ้านหรืออาคารที่ไม่มีบ้านเลขที่ การเกิดที่อื่นที่ไม่ใช่บ้าน บิดามารดาต้องแจ้งแก่นายทะเบียนท้องที่ภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่เกิด หรือถ้าไม่สามารถแจ้งนายทะเบียนท้องที่ได้ สามารถแจ้งนายทะเบียนพื้นที่อื่นๆได้ค่ะ ขั้นตอนกรณีเด็กเกิดในบ้านก็คือ แจ้งเกิดกับกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านในฐานะนายทะเบียนประจำหมู่บ้านที่เด็กเกิดค่ะ จะได้หลักฐานแจ้งทร1และนำไปแจ้งนายทะเบียนท้องถิ่นให้ออกสูติบัตรให้ค่ะ และนอกจาก2หัวข้อนั้นแล้ว ก็ยังมีหัวข้อที่3ก็คือสถานพยาบาลรัฐหรือเอกชนด้วยค่ะ ซึ่งเด็กที่เกิดในสถานพยาบาล เจ้าหน้าที่สถานพยาบาลจะเป็นคนดำเนินเรื่องให้ค่ะ และมีขั้นตอนดังนี้ 1. สถานพยาบาลมีหน้าที่ต้องออกหนังสือรับรองการเกิด 2. เมื่อสถานพยาบาลออกหนังสือรับรองการเกิดให้แล้ว บิดาหรือมารดาหรือเจ้าบ้านไปดำเนินการแจ้งเกิด ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือสำนักทะเบียนท้องถิ่น โดยไม่ต้องผ่านกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะคะ เมื่อแจ้งการเกิดต่อนายทะเบียนแล้ว นายทะเบียนจะออกสูติบัตรให้แก่ผู้ไปแจ้งการเกิด การแจ้งเกิดต่อนายทะเบียนท้องที่ที่เกิด ให้ดำเนินการแจ้งเกิดภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่เด็กเกิด หากแจ้งล่าช้าจะเสียค่าปรับไม่เกิน 1,000 บาทตามกฎหมายนะคะ หลังจากดูการแจ้งเกิดไปแล้ว เราจะไปดูการแจ้งต่อเลยค่ะ
ตุย
บุคคลที่จะแจ้งการตายได้ตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรได้แก่ คนสัญชาติไทย และคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ผู้ที่มีหน้าที่การแจ้งตายได้แก่ เจ้าบ้านที่มีคน กรณีตายในบ้าน รวมถึงสถานพยาบาล หากไม่มีเจ้าบ้านให้ผู้พบศพเป็นผู้แจ้ง บุคคลที่ไปกับผู้ตายหรือผู้พบ กรณีนอกบ้าน เจ้าของบ้านที่มีการ บุคคลที่ไปกับผู้ตายขณะ ผู้พบศพหรือผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากบุคคลดังกล่าว กรณีแจ้งการณท้องที่อยู่ หรือท้องที่ที่มีการจัดการ ระยะเวลาในการแจ้ง หากคนในบ้านต้องแจ้งภายใน 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาหรือเวลาพบศพแล้วแต่กรณี หากตายนอกบ้านต้องแจ้งภายใน 24 ชั่วโมง นับแต่เวลาหรือเวลาพบ เว้นแต่กรณีท้องที่ที่การคมนาคมไม่สะดวก หรือมีเหตุจำเป็น ผู้อำนวยการทะเบียนกลางสามารถขยายเวลาการแจ้งตายได้ แต่ต้องไม่เกิน 7 วัน นับแต่เวลาตายหรือพบศพ ตามกฎหมายนี้ ผู้มีหน้าที่แจ้งการตาย ต้องทำการแจ้งตาย 24 ชั่วโมง นับแต่เวลาที่ผู้เสียชีวิตถึงแก่กรรม เพื่อความถูกต้องและเป็นไปตามระเบียบการทะเบียนราษฎร เมื่อมีการแจ้งต่อนายทะเบียนแล้ว ทางราชการจะออกมรณบัตร ถือว่าเป็นเอกสารสำคัญของทางราชการที่แสดงรายละเอียดของผู้ตาย นอกจากนี้หากผู้มีหน้าที่แจ้งการตายไม่ได้แจ้งภายในกำหนดเวลาที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ ก็ถือว่าผู้นั้นกระทำความผิด และจะต้องถูกลงโทษตามกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรพุทธศักราช 2534 ได้กำหนดโทษไว้ชัดเจนว่า ถ้าการแจ้งตายล่าช้าจะต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท และท้ายที่สุดสถานที่รับการแจ้งตายค่ะ คนตายในบ้านรวมถึงสถานพยาบาลให้แจ้งที่สำนักทะเบียนอำเภอ หรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นท้องที่ที่มีคนตายหรือพบศพ ส่วนคนตายนอกบ้าน ให้แจ้งที่สำนักทะเบียนอำเภอ หรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นที่มีคนตายหรือพบศพค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับกฎหมายการเกิดการตาย ซึ่งสองกฎหมายนี้ ตามพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรพุทธศักราช 2534 การแจ้งเกิดจะอยู่ในมาตราที่ 18 และการแจ้งตายจะอยู่ในมาตราที่ 20 ค่ะ จบไปแล้วกับกฎหมายทั้งสองข้อ พวกเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ